แจ้งข่าวดีและข่าวด่วนค่ะคุณผู้ชมกระทรวงการคลังมีแผนการจ่ายออกมาเรียบร้อยการจ่ายเงินในโครงการเราชนะงวดที่สอง สี่กลุ่มนี้นะคะซึ่งในส่วนของสัปดาห์หน้าเดือนพฤษภาคมนะคะจะมีการโอนแน่นอนส่วนจะเป็นใครและมีใครบ้างนะคะแล้วก็สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ด้วยหรือไม่นะคะเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง Esan Zap หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะเอาละค่ะร่วมแสดงความยินดีด้วยตามพาดหัวข่าวนะคะงวดที่สองมาแน่นอนกระทรวงการคลังเตรียมแผนการจ่ายไว้รอเรียบร้อยค่ะส่วนจะเป็นกลุ่มไหนนะคะในการรับเงินงวดสอง หนึ่งพัน บาทมีทั้งหมดสี่กลุ่มก็คือซึ่งกลุ่มแรกที่จะได้รับในงวดที่สองนะคะจะมีการโอนเงินจากทางกระทรวงการคลังในวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีนั่นก็คือคนที่อยู่ในโครงการเราชนะใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะจะได้รับงวดที่สอง หนึ่งพัน บาทด้วยนะคะแล้วก็ตามมาในส่วนของวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งตรงกับวันศุกร์นะคะคุณผู้ชมสองกลุ่มนี้รับทันที หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกันในส่วนของงวดที่สองคือใครคือคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณพ่อคุณแม่พี่น้องที่มีบัตรคนจนนั่นแหละค่ะแล้วก็คนที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนคือคนที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะผ่านกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็กลุ่มพิเศษที่ไม่สามารถพึ่งพิงตัวเองได้นะคะคุณผู้ชมจะได้รับในส่วนของงวดที่สองและที่พลาดไม่ได้เลยค่ะก็คือมสามสิบสามเรารักกันค่ะสามสิบเอ็ดพฤษภาคมจะเป็นงวดที่สองที่ทางกระทรวงการคลังโอนให้กับมสามสิบสามเรารักกัน หนึ่งพัน บาทรวมแล้วทุกกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังบัตรประจำตัวประชาชนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าแอปพลิเคชันเป๋าตังของโครงการมสามสิบสามเรารักกันทุกคนได้รับการโอนเนี่ยครบในส่วนของ สองพัน บาทปลายเดือนพฤษภาคมนี้ตามวันและเวลาที่สันแซบแจ้งเรียนให้ทราบในส่วนของการใช้เงินสามารถใช้เงินได้นะคะตั้งแต่วันที่ได้รับเงินไปจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในส่วนของการใช้เงินไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดหรือว่ามีการแลกซื้อได้นะคะถ้าหากมีการแลกซื้อจะเข้าหลักเกณฑ์ผิดเงื่อนไขการดำเนินโครงการของโครงการเราชนะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ได้รับเงินต้องรูดซื้อสินค้าเท่านั้นค่ะ Esan Zap เตือนเพราะว่าความเป็นห่วงนะคะเพราะว่ามีร้านค้าแล้วก็คนที่ได้รับสิทธิ์นะคะจำนวนร้านค้ากว่า สามพัน ร้านแล้วโดนถูกตัดสิทธิ์ออกจากโครงการเราชนะในการเข้าร่วมมาตรการจากทางรัฐบาลค่ะเรื่องราวข้อมูลข่าวสารดีๆนำมาฝากในวันนี้หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ